เจอผมอีกแล้วฮะกัปตันเนมครับวันนี้แปลกหน่อยนะฮะว่าไม่ได้เห็นผมในสนามบอลนะฮะวันนี้ฮะผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวครับร้าน Ari Football ของเราว่าในร้านอ่ะมีอะไรบ้างตอนนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์ซอยหกฮะเป็น flagship หรือว่าเป็นฐานใหญ่ของอาริเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าข้างในร้านมีอะไรบ้างฮะไป ร้านสยามก็มีทั้งหมดสี่ชั้นนะฮะเต็มๆเลยเป็นฟุตบอลหมดเลยสี่ชั้นนะฮะวันไหนที่คุณลืมของเตะบอลมานะฮะเข้ามาที่ร้านเราสามารถออกไปแล้วเตะบอลได้แบบพร้อมครบชุดเลยซึ่งชั้นแรกก็เป็นมาเรามาดู Adidas ก่อนนะฮะมีตัวท็อปตัวรองแล้วก็ตัว รองอีกทีหนึ่งนะฮะไม่ได้มีแต่ตัวท็อปอย่างเดียวนะที่ร้านเรามีของเด็กด้วยอ่ะมาดูด้านนี้นิดนึงรองเท้าของน้องๆก็มีนะครับสามารถเข้ามาดูกันได้เลยบอลเสื้อบอลนะฮะ หลังจากปีนี้ฮะเราก็ พยายามนำเสื้อฟุตบอลเข้ามาหลายหลากหลายทีมมากขึ้นเพราะว่าในประเทศไทยก็มีแฟนบอลหลายทีมนะฮะต่อไปเรา Adidas ประมาณนี้นะก็ต่อไปเป็น Mizuno ฮะ ส่วน Mizuno มีประมาณนี้คือมีทุกรุ่นเลยบอกได้เลยว่าเป็นรองเท้ายี่ห้อที่เหมาะกับเท้าของคนเอเชียมากๆเลยนะอ่า Mizuno เขาจะเน้นแต่งแบบว่าใช้พรีเซนเตอร์ของคนไทยนะมีพี่เจพี่ตั้มนะอันนี้ก็เป็นพวกสินค้าเขาเรียกว่าอะไรฮะชิ้นเล็กชิ้นน้อย accessory อะไรอย่างนี้นะเราใช้กันประจำประจำเช่นถุงเท้าอะไรเงี้ย ก็มีแมสตุ๊กตาอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับบอลมีหมดเลยนะป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อไปนะฮะ สำหรับที่นี่นะฮะก็พนักงานของเราส่วนใหญ่นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือชอบฟุตบอลสำหรับใครที่ชอบบอลเนี่ยเวลาเข้ามานะฮะ มาคุยเรื่องฟุตบอลคุยเรื่องรองเท้าอะไรเงี้ยโอ้โหผมว่า โคตรฟินเลยนะ ชั้นนี้นะฮะเป็นชั้นของ Nike ทั้งชั้นเลยนะสำหรับใครที่ชอบแบรนด์ Nike เข้ามาดูได้เลย มีทั้งเสื้อบอลอย่างที่บอกฮะเสื้อไลฟ์สไตล์ที่ใส่ในชีวิตประจำวันนะฮะสำหรับรองเท้าฮะเราก็มีทั้งตัวท็อปตัวรองแล้วก็ตัวรองอีกทีนึงเราก็มีครบหมดเลยนะฮะลองเข้ามาดูกันได้ครับเข้ามาลองกันได้เลยนะฮะเรายินดีนะฮะ มีหมดนะฮะฝรั่งเศสไนจีเรีย อังกฤษฮะโปรตุเกสฮอลแลนด์ มีหมดเลยนะปีนี้เหมือนเอาเข้ามาเยอะมากเลยนะ แต่สำหรับใครที่อ่ะอาจจะไม่สะดวกเข้ามาหรือว่า อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะฮะก็เราก็มีสาขาอื่นๆนะเดี๋ยวลองขึ้นสาขาข้างใต้นี้ให้ผมหน่อยนะก็มีหลายที่เลยหรือว่าจะเข้าไปดูที่ Ari Football Store dot com ก็ได้นะก็มีของให้ดูแบบเยอะแยะมากมายสั่งซื้อง่ายด้วยลองเข้าไปดูนะฮะชั้นนี้เป็นชั้นของ Puma แล้วก็ เสื้อบอลไทยลีกแล้วก็สินค้าอารินะครับแล้วก็เสื้อทีมชาติไทย ก็คือเต็มไปหมดเลยชั้นนี้ Puma รองเท้าของเด็กอาจจะไม่ค่อยเยอะนะฮะของผู้ใหญ่ก็อ่ะตัวท็อปท็อปเรามีหมดเลย ก็เสื้อบอลฮะปีนี้ก็นำเข้ามาหลายทีมเลยฮะ หลังจากนี้เราก็อย่างที่บอกฮะเราจะพยายามมีเสื้อบอล ของแต่ละทีมเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่ เอ พี ดี ฮะเป็นโซนของ เอ พี ดี ก็เป็นถุงมือของพี่เอพี่สารนะเขาทำแบรนด์ ถุงมือนะฮะซึ่งได้รับความนิยมมากนะแล้วก็เป็นเสื้อไทยลีกฮะสำหรับคนที่ชอบบอลไทยนะเราก็มีเกือบจะทุกทีมเลยอะ มีหมดเลยนะฮะ โซนของสินค้าอาริและที่เป็น เสื้อผ้าของเรานะฮะอุปกรณ์ของเราอ่ะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะก็มีตั้งแต่แจ็คเก็ตมาเสื้อโปโลเสื้อยืด hoodie ฮะมีหมดเลยก็เป็นสินค้าอาริหมดเลยนะชั้นนี้มา ตอนนี้ด้านในสุดนะฮะก็จะมีโปร Speed Agility Set by J ชนาทิพย์นะฮะ ก็นี่เพิ่งเอามาหมาดๆเลยนะมีโซนทีมชาติไทยฮะ ที่เวลาใครบอลไทยเตะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนสนใจนะครับเข้ามาซื้อเยอะแยะเลยแล้วก็นี่ฮะโซนใหม่ล่าสุดนะครับเบเกอร์ คือตอนนี้มีเรามีฟุตซอลด้วยนะ ของเบเกอร์ตอนนี้มีโซนแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีบางแบรนด์เข้ามาอีกนะฮะที่เป็นฟุตซอลเดี๋ยวมาดูกันเข้ามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะ ฮะส่วนห้องนี้ก็เป็นห้อง Personalize นะครับที่เราทำการสกรีนเสื้อปักรองเท้าเลเซอร์รองเท้าครับก็คือห้องนี้หมดเลยนะซึ่งตอนนี้น้องๆเขางานยุ่งกันอยู่นะฮะผมก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายส่วนใหญ่ของในอาริทั้งหมดนะฮะมันจะสามารถ สกรีนได้นะเช่นอย่างเงี้ยเสื้อผมก็สามารถสกรีนได้นะ แบบอยากสกรีนเฟกอะไรอย่างเงี้ยก็สกรีนได้สุดท้ายครับชั้นสี่ครับเรามี ร้านตัดผมฮะชื่อว่าอาริบาร์เบอร์นะมาขึ้นไปดูกัน ส่วนใหญ่นักบอลส่วนใหญ่เข้ามาตัดนี่หมดเลยพี่เจชนาทิพย์พี่ตั้มธนบูรณ์พี่ต้นนฤบดินทร์นะฮะเข้ามาลองกันได้นะฮะก็สำหรับใครที่ชอบทรงผมนักบอลทรงไหนเงี้ยเอารูปมาได้เลย ก็เดี๋ยวช่างเขาจัดการให้ได้เลยก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าร้านตัดผมของคนชอบฟุตบอลนะแบบมาคุยเรื่องฟุตบอลมา ดูบอลได้อะไรอย่างงี้นะครับฮะสำหรับร้าน flagship ของเราก็ประมาณนี้นะทั้งหมดสี่ชั้นนะครับก็น่าจะเห็นกันแล้วว่ามีอะไรบ้างผมอยากเอามารีวิวให้ดูเพราะว่าเผื่อบางคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลจากสยามเงี้ยไม่ได้เข้ามาก็อยากเห็นว่าร้านเป็นยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสำหรับครั้งหน้าครับผมจะไปรีวิว อะไรในโลกฟุตบอลอีกนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับก็ครั้งนี้เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปทำงานต่อแล้วนะฮะวันนี้ครับกัปตันเนมครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย